โรงเรียนบ้านกาดเมฆ ภูมิใจนำเสนอภาพยนตร์สั้น ส่งเสริมคุณธรรมอัตลักษณ์โรงเรียนคุณธรรม สพฐ ด้านความมีวินัย เรื่องวินัยในการเรียน นำแสดงโดย คุณครูประทุมทิพย์เจริญพระธรรมดี เด็กหญิงชลิดาเท้าศรีชัย นางสาวชลิตาคำหอม ฝ่ายเทคนิคและถ่ายทำโดย นางสาวบุษราคำจิตวิไล และนายวรวุฒิฉัตรโชธนาเดช บทภาพยนตร์โดยผู้อำนวยการธนพงษ์อมฤตวิสุทธิ์ อำนวยการโดยผู้อำนวยการธนพงษ์อมฤตวิสุทธิ์
น้องเอิญ น้องเอิญ
มาแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
วันนี้ครูจะเอาใบงานมาให้น้องเอิญนะคะ ของสัปดาห์นี้นะคะ ให้น้องเอิญเปิดดูใน ดี แอล ที วี นะคะ เสร็จแล้วก็ทำไปนะลูกนะ ถ้าเสร็จแล้วก็เอาไปให้ครูครูครูจะตรวจให้แล้วครูจะเอามาคืนนะลูกนะ อ่า ให้นักเรียนทำตามนี้เลยลูกทำตามนี้เลย นะคะ ครูจะกลับก่อนแล้วนะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
แอนเดิน
อะไร
ทำไมยังไม่หยุดเล่นเกมล่ะ ได้เวลาเรียนแล้วนะ
อืม
ล้างหน้าแปรงฟัน ไปกินข้าว
แป๊บนึง
เดี๋ยวถ้าไม่หยุดเล่นนะ เดี๋ยวแม่จะฟ้องครูให้ดูนะ
อืม
คอยดูนะ เดี๋ยวแม่จะกลับมาดู เข้าใจไหม
เข้าใจ
เอิญเอิญได้เวลาแล้วนะ
อืม
มาเรียนกันนะ หยุดเล่นค่ะ
อืม
ได้เวลา แม่ต้องมานั่งทำให้ลูกนี่นะคะ เด็กยุคใหม่ เล่นเกม
เลยนะครับ แบบที่หกครับ จะมีสิบสองแถว และสิบสองคูณด้วยหนึ่งเท่ากับสิบสองครับ หนึ่งตารางหน่วยจำนวนสิบสองแผ่นนำมาวางเป็นรูปสี่เหลี่ยมมุมฉาก จากนั้นครับครูจะใช้ความสัมพันธ์ของการคูณและการหาร
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ นะคะ วันนี้ครูขอเข้าไปในบ้านหน่อยนะคะ ลูกขาครูมีอ่า เรื่องที่จะคุยกับหนูหน่อยเรื่องใบงานนะคะ
ค่ะ เชิญค่ะ
นะคะ น้องเอิญคุณครูเอาใบงานของหนูนะคะ เอาใบงานของหนูไปตรวจนะคะทำเองหรือเปล่าคะ ทำเองหรือเปล่า ดูนะคะ คุณแม่ทำให้ใช่ไหมคะ ทำไมล่ะคะน้องเอิญหนูทำไม่ได้หรือว่าไงลูก ใน ใน ดี แอล ที วี เขาก็มีเฉลยนะคะ แต่ดูสังเกตดูส่วนมากเนี่ยจะเป็น ลายมือคุณแม่นะคะ นะคะ ขอคุยกับคุณแม่หน่อยนะคะ คุณแม่คะ น้องเอิญเป็นยังไงบ้าง ทำไมถึงทำ
เล่น
ถึงทำงานให้ลูกอะลูก
เล่นเกมเยอะค่ะ
โอ้ย
คุณแม่ว่างคุณแม่เลยทำให้ค่ะ
โอ้ย น้องเอิญไม่ได้นะลูก เราเป็นคนเรียน เราเป็นคนสอบ เราต้องเรียนเองนะลูกนะ อ่า หนู หนูเล่นเกมนี้ไม่ได้นะลูก เพราะว่าสถานการณ์โควิดตอนนี้มันกำลังระบาด นะคะ ที่ไหนเขาก็เรียน ดี แอล ที วี ที่ไหนเขาก็เรียนออนไลน์ on air กันทั้งนั้นนะลูก หนูต้องช่วยตัวเอง ไม่ใช่ให้คุณแม่ทำให้นะคะ ไม่ได้แล้วจะให้คุณแม่ครูไปตรวจใบงานดูนะคะ ปรากฏเป็นลายมือคุณแม่หมดเลย นะคะ ต่อไปหนูต้องทำเองนะลูก ถ้าหนูไม่เข้าใจยังไง หนูก็สอบถามคุณครูได้นะลูกนะ ไม่ใช่ให้คุณแม่มาทำให้ เพิ่มภาระให้คุณแม่ หนูต้องช่วยตัวเองนะคะ
ค่ะ
น้องเอิญนะ ต่อไปนี้น้องเอิญต้องตื่นแต่เช้านะลูกนะ
ค่ะ
ต้องตื่นพร้อมที่จะเรียน เราเรียน แปดนาฬิกาสามสิบนาทีนะคะ หนูต้องตื่นก่อนรับประทานอาหารเสร็จแล้วเตรียมพร้อมที่จะเรียนแต่ละวันนะคะ ต่อไปนี้หนูต้องปรับปรุงตัวเองนะ
ค่ะคุณครูคะหนูขอโทษค่ะคราวหลังหนูจะตั้งใจเรียนไม่เล่นเกมแล้วก็ จะไม่ตื่นสายอีกแล้วค่ะ จะทำตามที่คุณครูสั่งค่ะ
ค่ะ ดีมากนะคะ ปรับปรุงตัวเองนะลูกนะ
ค่ะ
เพราะน้องเอิญไม่รู้จักแบ่งเวลาเรียน ดี แอล ที วี ไม่ทำใบงานด้วยตนเอง จึงทำให้เรียนไม่รู้เรื่อง ถ้ารู้จักแบ่งเวลา เราก็จะสามารถประสบความสำเร็จได้อย่างง่ายดาย เมื่อคุณครูและผู้ปกครองเตือนสติของน้องเอิญแล้ว น้องเอิญจึงหันกลับมาตั้งใจเรียนมากขึ้น เพื่ออนาคตที่ดีของน้องเอิญต่อไป